สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับ F1 Manager 2023 ในครั้งนั้นเราอยู่กับ McLaren นะ 2023 race ที่ 9 แล้วนะครับ แคนาดา อ่ะไปต่อเลยครับแคนาดาในอีก 11 วันนะไป11 วัน โอ้ รถเปลี่ยน front wing ก่อนนะแป๊บนึง เอ้า เดี๋ยว อ๋อ ถูกละถูกละเดี๋ยวเราอาจจะใส่เป็น front wing ใหม่ก็ได้นะ ได้อยู่ได้อยู่ front wing ผลิตค่อนข้างเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้ไปเลยแล้วกัน แล้วก็ car 2ก็ rear wing แวบไปก่อน ตัวใหม่ยังไม่ได้สร้างนะครับ เก็บไว้ก่อน โอเค เมื่อกี้เหมือนแชทซีดจะสร้างเสร็จแล้วนะครับแชทซีดสร้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเราสร้างต่อเนาะ ผมว่าเอา rear wing ก่อนแล้วกันนะ rear wing เนี่ยค่อนข้างผลิตได้ค่อนข้างเร็วนะ เดี๋ยวเราเอามา6อันเลย ดีไหม เอาไป6อันก่อนแล้วกันนะไป นะ ทำไมตัวนี้มันถึงเป็นแดงล่ะ ทำไมตัวนี้มันแดงอ่ะ น่าสนใจ <laughs> น่าจะบั๊กนะครับ โอเค ไม่เป็นไร6ชิ้นไปลุยเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะสร้าง sidepod เสร็จใน8วัน โอเค เดี๋ยวเราไปต่อเนาะไปเปลี่ยนไปสร้างอย่างอื่นต่อ โอเคไป ตอนนี้คงไม่น่ามีอะไรมากเนาะ อ๋อเดี๋ยวจูนแล้วเราปรับอันนี้หรือยังนะ เราปรับ pit crew หรือยัง อ๋อเราปรับไปแล้วเนาะโอเคโอเค ไป โอเค ต่อเลยครับ Chassis low on stock ไหนดูซิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเบอร์3แล้ว โอเคไปต่อ sidepod สร้างเสร็จแล้วนะครับ sidepod เบอร์2นะ เดี๋ยวเราจะสร้างต่อนะครับ แต่เราไม่สร้าง sidepod เราสร้างแชสซีแล้วกัน หรืออะไรดี underfloor ก็น่าใช้นะ แต่ผมว่าขอสร้างแชสซีก่อนแล้วกันนะแชสซีเรา low on stock นะ แล้วก็ underfloor ยังได้อยู่ underfloor ไม่ค่อยเสียนะ แต่แชสซีเสียบ่อย งั้นเอาไปเลย6ชิ้นนะ จริงๆ8ชิ้นไปเลยก็ได้ไป ยาวๆไป โอเคไป ต่อ ดีไซน์ sidepod เสร็จแล้ว สร้าง front wing ครบ 6 ชิ้นแล้ว เดี๋ยวเราไป ต่อ เดี๋ยวสร้างต่อนะครับ ทีนี้เราจะมาสร้าง suspension ยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเราสร้าง underfloor ก่อนแล้วกัน เอามา 4 ชิ้นนะ4 ชิ้นก่อน ไม่ค่อยพังนะ ไป โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยว เรามาเปลี่ยน ชิ้นส่วนด้วย เดี๋ยวนะ ไม่สิ เมื่อกี้มันดีไซน์เสร็จแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวเรา research ต่อนะ ก็ research sidepod ไปแล้วกัน research ไปแบบบ้านๆไปก่อน โอเค ตรงนี้3 วัน 3 วันไม่ค่อยดีนะ งั้น โอ้ ไม่เป็นไร ยังไงก็เอาออกมาก่อนดีที่สุดนะครับไปแล้วก็ใส่คนเข้าไป โอเค front wing 8 วัน front wing 8 วัน ตกตรงนี้ งั้นยังขยับได้อีกนะครับ ขยับได้อีก งั้นเดี๋ยวเราเอาคนออกเนาะ8เป็น10นะครับ แล้วตัวนี้จะได้มา5วัน ก็คือได้กำไร3วัน โอเค มีชิ้นไหนที่ควรจะเอาออกไหม เท่าที่ดูตอนนี้ผมว่ายังไม่มีนะ โอเค ไปเรียบร้อย ส่วนรถเดี๋ยว sidepod ตัวนี้เราเปลี่ยนแล้วใช่ไหม โอเค เราเปลี่ยนแล้วเนาะ rear wing Rear wing มาแล้วนะ ทั้งสองคันเลยไปใส่ไปเลยฮะ แต่เนี้ยยังติดใจอยู่นะ top speed เราบวกนะ แต่ทำไมสีแดงก็ไม่รู้ งงเหมือนกัน ช่างมันไปโอเค front wing ของใหม่แชสซีอันนี้ถูกแล้ว Rear wing ของใหม่ sidepod เบอร์2ถูกแล้ว เบอร์3ยังไม่ได้สร้าง underfloor ก็ยังไม่ได้สร้าง suspension โอเค เบอร์3ถูกแล้วเนาะ โอเค ถ้าชนอีกก็ไปเบอร์2 <laughs> โอเคไป race วันนี้นะครับ โอเคเขาแก้แล้วนะ หน้าจอตรงนี้มีพยากรณ์อากาศแล้วนะ โอเค ไม่มีฝนนะครับ แต่ก็แปลกนะ แคนาดาไม่มีฝนนี่ก็ เหมือนไม่ใช่แคนาดานะ <laughs> โอเค lap record อยู่ที่1นาที13นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ safety car chance ออก 50% เนี่ย pit lane time loss 0 วิ bug อีกแล้ว มีเหมือนมันมีอัปเดตมานะ อัปเดตปุ๊บก็ bug รัวๆ ตามสไตล์ แต่ pit lane time loss ของสนามเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็น 18 วินะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะ อันเนี้ยค่อนข้างจะ เรียกว่าไง น้อยนะครับ สนามนี้น่าจะเป็นสนามที่เสียเวลา pit lane น้อยที่สุดละ18 วินะครับ โอเค สนามนี้มี DRS อยู่ 2 โซนนะครับ แล้วก็เหมาะกับ Top Speed และ Low Speed Cornering มากที่สุดรองลงมาเป็น Medium Speed นะครับ Expect Strategy เป็น One Stop 2 แผน แล้วก็ Two Stop 1 แผนนะ Compound Performance ดูจากทรงแล้ว Medium ดีกว่า Soft นะครับ แล้วก็ Hard ก็ดีกว่า Medium ใช่ไหม Hard ดีกว่า Medium แต่ไม่เยอะนะ ดีกว่า Medium เล็กน้อย ดังนั้นสนามนี้ดูแล้ว Medium น่าจะเป็นยางที่ดีที่สุดนะ เท่าที่เราใช้ แต่ว่าถ้าเราใช้ Medium 2 Medium มันจะ 70 Medium Medium Soft ได้อยู่ เพราะว่าเราเป็นสนามที่ ใช้ pit lane time loss น้อยที่สุดนะ เราใช้ two stop ได้ โอเคไป Qualify Position ได้แหละ เดี๋ยวนี้เราน่าจะติด Q3 ได้แล้วนะ เรามีอัปเกรดใหม่ด้วยนะ น่าจะมีลุ้น แต่ Fastest Lap อาจจะได้ไหม Fastest Lap ได้อยู่แหละ เพราะว่าเราจะใช้เป็น Medium Medium Soft เนาะ งั้น Soft เราน่าจะใส่สุดท้าย น่าจะ ทำ Fastest Lap ได้อยู่ โอเค ส่วน Street ก็ On Street ก็ปล่อยไปก่อน โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง เนาะ ไป ลุยกันเลยครับ ครับไป เดี๋ยวเราไป qualify กันเลยครับไป โอเค ก็ตรงนี้ก็ 97 กับ 99 ก็ได้อยู่แหละ
Let's hope the team's
ไป Q1 กันครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องยนต์เนาะ 80 น่าจะยังไหวอยู่นะครับไป ERS 0% แล้วคือใช้ไม่ได้แล้ว ก็ถือว่าหมดอายุของมันไป โอเค เกียร์บ็อก 85 ได้อยู่ โอเค ตรงนี้นอริสเครื่องยนต์ 95 เลย ERS 64 คิดว่าพอไหวอยู่นะ น่าจะผ่าน Q1 ได้แน่ๆ แต่เดี๋ยว Q2 อาจจะเปลี่ยนอีกทีก็ยังได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ชัวร์ โอเค มา ไป ลุยกันเลยครับ Q1 นะ ไปทีละคน
Okay, Oscar, so the track will go green now.
ไป หวังว่าเป็น clean lap นะ เราจะได้ไม่ต้องวิ่งซ้ำ แหมไม่นะ เหมือนเพียที่จะติด แน่ๆนะครับ
There's a yellow flag now.
Drive to the Delta. And we box this lap, cool the car.
Yeah, confirm.
0.8 เหมือนจะไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อน
Just keep an eye on the delta. The delta needs to be negative at the end of the lap.
Okay, look after the fuel on the way in.
เพียที่ไม่ดีนะครับ นอริสไม่ดีเดี๋ยว
Yep, copy.
เราใส่ ยางเดิมไปลองวิ่งทีหนึ่ง ประมาณนี้แหละป่ะแถวๆนี้ น่าจะว่างอยู่ โอเคมา เราออกมาพร้อมกันหลายคนนะก็น่าจะเป็น ไม่คลีนว่ะเกือบไปแล้ว แต่ก็คิดว่าน่าจะได้อยู่
So Oscar, you're P11. It's a good lap. If you could keep your pace up on the in-lap.
Copy.
ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เป็นไร ช่วยไม่ได้นะเราต้องใส่ยางใหม่แล้วก็ไป เฮ้ยนี่รถเราอัปเกรดมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันถึง ห่างชั้นขนาดนี้เนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอ แป๊บหนึ่งทันอยู่ ประมาณนี้แหละปะประมาณนี้ ทันอยู่2 นาที รอบหนึ่งมันนาที13เองนะมา เนี่ยเห็นว่าออกมาพร้อมกับคนอื่นพอดี เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรา พุชหน่อยรีดน้ำมันออกหน่อย ส่วนยางก็เป็นไลท์นะเพิ่มอุณหภูมิมาหน่อย ไป โอเค ยัดที่ออกมาก่อนใช่ไหมเดี๋ยว ตรงนี้ attack
If you can, push.
Confirm.
แล้วก็ deploy ได้เลย นอริส ไป
Use the pace now.
Copy.
attack แล้วก็ deploy เลยแซงเขาก่อนได้ไหม ไม่ได้นะ ไม่ได้แซงไม่ได้ เขาคือใคร เขาคือ DV นะอย่างน้อยเขาก็น่าจะเร็วกว่าเราแหละ ก็น่าจะถือว่าเกาะเขาไว้
That is the checkered flag, so we are box this lap.
โอเคนอริสได้ผ่านนะแต่เพียที่ไม่ได้นะครับ เอ้ยเกือบไป เกือบไป ไม่เป็นไรมา Q2 นะครับ ผมว่าเครื่องยนต์อาจจะไม่ไหวว่ะ แต่ดีกว่านี้มันก็เปลี่ยน ERS แหละไปลองดู ไป ลองดูนะครับไป Q2 อ่ะลุยก่อนเลย
And track should be green.
โอเคตอนนี้เป็นคีย์แลบสำหรับนอริสนะครับมา โอ้นาที 12.4 เฮ้ยถือว่าเร็วอยู่นะ
Drive to the Delta. And we are box this lap.
ถือว่าเร็วอยู่ นะ
Yeah, confirm.
โอ้เร็วกว่าดีวีต้อง3วิอ่ะใช้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ไม่รอดว่ะไม่รอดเดี๋ยวอีกต้องอีกทีนึง ต้องอีกทีนึง แต่เกือบรอดนะเกือบรอด ตรงนี้เดี๋ยวดู แท็กกิบมันเพิ่มขึ้นหน่อยเนาะเดี๋ยวเรารอสัก ประมาณ2 นาทีเหมือนเดิมนะครับ อ่ะประมาณ ช่วงนี้นะครับ2 นาที 20เนี่ยมา แล้วเดี๋ยวเรา พุชหน่อย เอ้ยเดี๋ยวแต่จะว่าไปเราตามเฟอร์รารี่อยู่เนาะ ใช่ปะเดี๋ยวเราไปเกาะเฟอร์รารี่หน่อยได้ไหม push ไปเกาะเฟอร์รารี่ โอเคพอละ เกาะเขา ไม่เขาไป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  เอ้ยอย่าแซงดิโอ โอ้โห ไปแซงเฟอร์รารี่อย่างนี้แย่เลย งั้นเดี๋ยวต้องไปเกาะคันหน้าคันถัดไปนะคันหน้าเหมือนจะเป็น แอสตันมาตินปะ ใช่เป็นแอสตันมาติน2ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรไป ได้เวลาละไป อ๋อ อีกสองคนนี้โอ้โหอย่างนี้แย่ละ เพราะเขาช้ากว่าเราอะสิ
Overtake is available.
เพราะเขาช้ากว่าเราอะดิ
Yeah, confirm.
Okay, Lando, good job. That's a checkered flag.
อดเลยนะเขาช้ากว่าเราอะเราไปตามอัลฟาโทรี่ก็แย่เลย ตอนแรกว่าจะเกาะเขาอดเลย ไม่เป็นไร มา น่าเสียดายเนาะนิดเดียวเอง โอเคไป race นะครับเดี๋ยวเพียที่ตรงเนี้ยผมเปลี่ยนแผนจาก medium medium soft ไปเป็น hard medium soft นะเพราะว่าเพียที่อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ก็ใช้ยางค่อนข้างเยอะนะครับส่วนนอริสยังเป็น medium medium soft ได้อยู่ โอเค drive aggressive push deploy เลยไป แล้วก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะstrategy ตรงนี้เดี๋ยวเอาเป็นใส่เป็น medium ไว้ก่อน แบบนี้ โอเค ไป เราจะได้เห็นว่ามัน จะหมดเมื่อไหร่นะ
70 laps of the Canadian. This is it. We're moments away now at the Canadian Grand Prix.
And it's lights out and away we go.
โอเคครับเริ่มแล้วครับกับ race ที่ 9 นะ ก็เริ่มมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในรอบนี้นะมา qualify มาไม่ค่อยดีนะครับ ก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป เรื่อยๆ
Okay, keep looking after the tyre.
Copy.
ไปเรื่อยๆก่อนเราสนใจนอริสเป็นหลัก
We want to manage our tyre budget.
นะ
Confirm.
ค่อยๆไป คอตดัส lock up ข้ามไปก่อน ตอนนี้เราตามซูโนดะอยู่นะครับตามได้ไหม ตามได้นะ ได้ปะ ไม่ได้นะตอนแรกตามได้ตอนนี้ตามไม่ได้เดี๋ยว เอายางไปหน่อยแล้วกันนะเอายางไปหน่อย เพราะยางเราปิ่มๆเนาะ ไม่ใช่ปิ่มๆดิเกินมาหน่อยนะ โอเคเวลาลดลงมาอย่างช้าๆนะครับเนี่ย ก็ไม่ช้าเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวพลอยหน่อยแล้วกัน ขอ DRS เกาะ DRS เขา
An overtake is available.
เกาะ DRS เขาให้ได้
Yeah, confirm.
โอเค รอบนี้น่าจะได้ DRS นะ โอเคใช่ได้ DRS แล้วก็ขอ หาเวทหน่อย ไม่ได้ว่ะฮาเวสแล้วช้า ไป
Okay, Lando, you can turn recharge off if you want to.
เฮ้ย มียาง เหลืองให้
Yeah, confirm.
ของใหม่ว่ะยางเหลือง ยางเหลือง อ๋อยางเหลืองคือจุดที่ดีนี่เองก็คือ performance ดีนะแต่ว่าอัตราเสื่อมสภาพก็สูงขึ้นนะครับโอเคตรงนี้เราได้แล้วเราได้ DRS แล้วเดี๋ยวเรา อันนี้หน่อย เอ้า ไม่ได้หรอเมื่อกี้เราอยู่ภายในวิหนึ่งไม่ใช่หรอ อ้าวไงงั้นวะ ไม่เป็นไรให้เขาไป โอเคปรับรถมาก่อน อย่างน้อยเราได้ชาร์จแบตก็โอเค ช่วยกันช่วยกัน พวกนั้นเขาเป็นยาง soft นะก็ปล่อยเขา ไปก่อน ยาง soft ตอนนี้มัน เร็ว เราตามไม่ทันนะ เดี๋ยวเรา ช่วงเนี้ยเราน่าจะเริ่มตามเขาทันแล้วนะ เดี๋ยว aggressive อีกทีนึง เราน่าจะตามซูโนดะทัน โอเคตามซูโนดะทันแล้วนะ ถ้าแซงได้แซงเลย แซงรอบนี้ไม่ได้นะครับอ๋อซูโนดาไป แบบตามซาเจนทันพอดีนะก็เขาก็เลยได้ DRS เหมือนกัน เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคแซงโลแกนซาเจนแล้วต่อไปก็จะเป็น เฮาเคนเบิร์กนะเขายางเก่ายาง soft เก่าแล้ว เราน่าจะได้เปรียบเรื่องยางตอนนี้ แซงได้แล้วโอเค แซงไปเลยแซงไปเลย เอ้ยไม่ต้องแซงหรอก standard ไปก่อนก็ได้นะ standard ไปก่อน
Just be careful with this tyre.
เรายังไงเราตามแกตลี่ยากอยู่แล้วนะเราก็ปล่อยเขาไปก่อน ตอนนี้เราเหมือนโดน ซาเจียนเขากดดันเดี๋ยวเรา push หน่อย
Time to push on these tyres.
ยางเราดีกว่านะเราน่าจะเบรกออกจาก DRS zone ได้อยู่แล้วนะ น่าจะได้แหละ เหมือนจะไม่ได้แฮะ แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ไปเรื่อยๆได้อยู่ เพราะว่ายางเขาหลังจากนี้นี่เริ่มช้าแน่ๆนะเริ่มช้าแล้วแน่ๆอย่างยาง 40% อ่ะไม่ไหวแน่ๆนะ ถ้าเราอยากจะเบรก DRS zone จริงๆเราต้อง push เราต้อง deploy ว่ะ deploy ไปแล้วกันไป deploy ไป
Can use overtake.
เราต้องการเบรกออกจาก DRS zone ของเขาเพื่อ รักษาความปลอดภัยของตำแหน่งเรานะ โอเคน้ำมันเอาน้ำมันช่วยไปนิดนึง โอเคเกิน ยังไม่แน่ว่ะ
Press overtake.
เอาให้ขาดสิขาดแล้วตอนเนี้ยไป ขาดแล้วประมาณนี้ เขา ตามไม่ทันแน่ๆนะ
And save fuel from now, please save fuel from now.
ไป อ๋อ ซาเจียนเขาไม่ได้ DRS นะ แต่ไม่เป็นไรโอเคตอนนี้กำลังดีมา
Let the tyres come back to you.
โอเคไปเรื่อยๆนะเดี๋ยว ซาเจียนเขายังใช้ soft เก่าอยู่ เดี๋ยวเรา ต้องเข้า pit ประมาณรอบ ประมาณนี้แหละประมาณ30กว่าเนี่ยแหละงั้น attack เลยมา attack เลย
Stay close.
Attack เต็มที่เลย เฮ้ยถ้าอย่างนี้แปลว่าเขาเล่น one stop นะเนี่ย งั้นเรา attack เต็มที่ไปก่อน โอเคเดี๋ยวเรา pit เป็นรอบนี้เลยแล้วกันนะไป pit this lap ไปเลย โอเค ออกมาเราตามหลัง โอ้ 2.27 นี่ถือว่าเร็วนะ โอเคตอนนี้เราตามหลัง แม็กเนเซนอยู่ 2.6 วิเท่านั้นแต่ยางเขาเป็นยางเก่าอย่างนี้เดี๋ยวเราตามทันแน่ๆนะแน่ๆแบบ แน่ๆเลยอะแน่นอน โอเคเขาเข้า pit ไปแล้วด้วยโอเคเดี๋ยวเรา เป็น standard ก่อนดีไหม ไม่เอา เอา aggressive ค้างเลยแล้วกัน โอเค ส่วนเพียที่นี่จริงๆ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น one stop แล้วกันนะ เพราะว่ายางอัตราการใช้ยางของสนามนี้มันต่ำกว่าที่คิดเยอะเลย ต้องพูดอย่างนี้นะ โอเค ขนาดเพียที่ยังรอดอ่ะ งั้นเดี๋ยวอัดไปก่อนนะ อัดไปเรื่อยๆ ลากไปเรื่อยๆ ไป โอเค ส่วนนอริสก็สู้กับซูโนดะอยู่นะ ถ้าดูจากทรงแล้วอ่ะ เรามีสิทธิ์ตามเขาทันอยู่นะ เรามีสิทธิ์ตามเขาทันอยู่ แต่ต้องใจเย็น ต้องใจเย็นไว้ ต้องใจเย็นไว้ เรา aggressive ทิ้งไว้ก่อน เพียที่ไว้ก่อน เพียที่ไปก่อน ลากไปก่อน อ่ะ น่าจะได้เวลาของเขาอ่ะ เป็น medium นะ แล้วก็ปล่อยเขายาวเลย โอเค นอริส ยังสู้อยู่นะ ยังสู้อยู่ ยังพยายามตามรัสเซลอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะต้องเข้า pit อีกรอบอะสิ นั่นคือจุดที่ไม่ค่อยดีนะ อันนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ นอริสเบรกจากซูโนดะได้แล้วนะ แล้วกำลังจะมาตามแกตลี่ได้ น้ำมันเอาไปหน่อย น้ำมันเหลือเยอะ น้ำมันเหลือเยอะ เอาไปหน่อย ไม่ทันนะ ไม่ทันว่ะ
We've got a yellow flag here.
งั้น attack เลย attack เลย attack เลย เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งต้องเข้าแล้ว attack เลย เต็มที่เลย โอเค น่าจะต้องเข้าแล้วนะ เราอาจจะตามหลังซูโนดะอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ก็ได้อยู่ ทันอยู่แหละ ยางใหม่แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เรา เตรียมทำ
Box this lap.
fastest lap นะ ก็คือ harvest ไว้ก่อน ติ๊กตัวนี้ออก
And recharge on now is okay, please.
แล้วก็ push ไป รีดน้ำมันออกไป โอเค ตามหลังซูโนดะนิดนึงไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวนอริสตามเขาให้ได้ DRS ก่อน ได้ไหมได้นะ ได้นะ โอเค ถ้าได้ DRS แล้วก็เตรียม deploy เลย โอเค deploy เลย เอ้าเมื่อกี้มันต้องได้ DRS สิ เอ้า ไม่เป็นไร เรา ได
Okay, mate, that is the fastest lap.
้ Fastest Lap ก็โอเคนะ
Confirm.
แต่ว่าเราคงตาม
We suggest a little bit more Lyco.
แกสซี่ ไม่ทันนะ
Confirm.
เราไม่ได้สนใจแต้มหรอก แต่ว่าเราอยากได้ตังค์ตอนนี้ โอเค push ไปเลยเต็มที่นะ push เต็มที่ไป ดูเหมือนน้ำมันจะไม่พอนะ งั้นขอลดหน่อย เอ๊ะ แต่เวลาลดก็ค่อน
A little bit more Lyco, please.
ข้างเร็วนะครับเนี่ย
Confirm.
อ๋อ ยางเขาเก่าแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ ไปไปไป ไปไป push เต็มที่ push เต็มที่
We don't want to overcook the tyres.
Confirm.
Overcook ไปไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้เราตามเฟอร์รารี่เลยนะ จี้จี้แบบจี้ติดติดเลย ได้ DRS ตลอดเลยนะ ถือว่าเราเกาะเขายาวๆไป น้ำมันพอแล้ว โอเค ไป ปรับเป็น standard ได้ยังไงก็ตามไม่ทันนะ โอเค ไป ได้อยู่ ได้อยู่
Okay, that's the checkered flag. Well done.
รอบนี้ไม่ค่อยดี
That's a really miserable day for Oscar Piastri.
อ่ะโอเคครับก็จบไปแล้วกับ race ที่ 9 นะ Canadian Grand Prix นะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ รอบนี้ทุกคนเร็วเร็วจัง รอบที่แล้วยังสู้ได้อยู่เลย แต่รอบนี้สู้ไม่ได้แล้วนะ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเขามีอัปเกรดในสนามนี้แน่ ๆ เลยนะ ทำให้ ทุกคนเร็วไปหมดเลย ดูยังไงก็เร็วไปหมดสู้ไม่ได้เลยนะครับ ผู้ชนะใน race นี้ก็คือคาร์ลอสไซน์นะครับ ตามด้วยเปเรสนะ และก็ชาร์ลแคลร์นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยแม็กนะครับ ส่วนของเราได้เป็นที่ 11 นะครับสำหรับนอริสและ 20สำหรับ Piastri นะครับ Fastest Lap ในรอบนี้เป็นของนอริสนะครับ1นาที 13.371 นะ ก็ถือว่า พอได้อยู่ แต่ไม่มีแต้มพิเศษนะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในพวก1 top 10 นะครับ หลังจากจบ race นี้ผู้นำเปลี่ยนมือครับ มาเป็น คาร์ลอสไซนะครับ ด้วย 172 แต้มและชาร์ลแคร์166 แต้มนะ และเป็นเปเรสนะครับ 143 แต้ม แม็กก็ตกไปเป็นที่ 4 นะ 138 แต้ม แต่ตรงเนี้ยยังถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะสำหรับเรดบูลทั้งสองคนแล้วก็เฟอร์รารี่ทั้งสองคน ส่วนนอริสยังอยู่ที่เดิมนะที่ 11 มี 11 แต้ม ออสการ์เพียที่ยัง 20 เหมือนเดิม ในส่วน Constructor Standing ตอนนี้เฟอร์รารี่ก็ฉีกออกจากเรดบูลไปอีกนิดนึงนะ ด้วย 338 แต้ม ตามมาด้วยเรดบูล281 แต้ม และแอสตันมาติน 160 แต้มนะครับ แมคคาเรนของเรายังอยู่ที่ 7 เนาะมี 11 แต้มเหมือนเดิม โอเค ในส่วน โอ้ DHL Fastest Pit Stop เราได้ที่ 1 ที่ 2 เลยนะ 251 ถือว่าเร็วนะครับ ถือว่าเร็ว ถือว่าดีดีดี ช่วยได้นิดนึง นิดนึงก็เอานะครับ โอเค ตอนนี้ในส่วน DHL Fastest Pit Stop เราอยู่ที่ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไล่ Red Bull กันไป ตรงนี้พลาดไปนะ ตรง Q3 เรานึกว่าเราจะเข้าได้นะ แต่ก็นิดเดียวแหละ แบบนิดเดียวจริงๆ น่าเสียดายนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอ under floor แล้วก็ suspension นะ under floor suspension side pod chassis เรายังมีอัปเกรดเหลืออยู่อีกหลายหลายอย่างนะ ที่เรายังไม่ได้เอามาอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเราจะพอสู้ไหวไหม โอเคครับ ก็จบไปแล้วกับ race ที่ 9นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ